ก็ส่งตัวแทนไปแล้วเนาะ
กินเบียร์แข่งกันนี่
ฮะ
กินเบียร์แข่งกัน
คันสิงมิวสิกไอ้กะสิยกให้โตล่ะ
ใช่ สิไปขอได้บ่
บ่คันสิงมิวสิกนะ
กินเบียร์มึงสู่ชีวิตขอได้บ่
ว่าอีลิกสิงมีสองนี่เตะโจเนี่ย
เตะโจ เดี๋ยวไอ้ที่กะ เก็บกับเล็กดิเด้
แกซ้อกินแล้ว
ว่า
เขากินแล้วเขาซ้อกินหมดแล้ว
ส่งไอ้เล็กไป
มันเศร้าสวกเจ็บคอสิดอก
มันขามที่ใช่กันมันจะได้ไงน่ะ
กินกาแฟแข่งกัน
ไป ไอ้ซอน
มา
หัก
สีแดงสีแดงสีแดง
เอาเลยครับเดี๋ยวครับ เตะบอลกันต่อนะครับผมตอนนี้ก็ส่งทีมลงไปแล้ว เรามีหน้าที่ไล่เราก็ไล่ไปนะครับผมไม่ต้องไปสนใจเขาเขาชิเตะกับเตะไป เหนื่อยนะครับมันเหนื่อย
หนังสือเหลืออยู่100 กว่าเล่มช่วยมาเหมาให้หมดหน่อยนะครับ
มาเหมาหนังสือพี่สอนด้วยนะครับ
สิ้นเดือนนี้งวดรถนะครับ
ปกติ250 บาทครับมาเหมาตอนนี้รับไปเลย300 ซิงเกิลคอร์ดเดอร์ เวลากินเบียร์แข่งกันแพ้ โอ้เอาจริงๆเอาจริงๆน่าจะ เสร็จบักเตะ เตะน่าจะแข็งครับเตะน่าจะแข็งแกร่งที่สุดนะครับ
ไอ้ครบเลยไอ้ลงยืนมา
น้ำกินคือบ่มีเนาะ อันน้ำกินคือบ่มีเนาะ มึงเนี่ยคนเตรียมสนามมึงเนี่ยมึงนี่บ่ได้โพสบ่ได้อย่างนี้ไอ้สิงแซวมันอยากอายเขา เห็นไหมล่ะเวลาผมไม่โพสก็ นี่แหละน้องๆก็หิวน้ำไงเวลาโพสไอ้สิงกับจม ก็กลัวน้องหิวเขาก็เลยโพสวันนี้ไม่ได้โพสไม่ได้กะว่าจะมาด้วย มาถึงนุกบอกว่าอุ้ยข่อยว่าสีโทรหาเจ้าอยู่ข่อยยันเจ้าบ่ว่างอุ้ย อุ้ยคือยิ่งดีแท้ อุ้ยอุ้ย เป็นระหว่างทีมศิลปินบ้านสิงห์พบกับทีมฟาร์มซิลิเวลนะครับตอนนี้ ฟาร์มซิลิเวลก็ครองบอลอยู่ด้านหลังครับ ออฟเซตฝัดไล่บอลมา ไม่ผ่านจูเนียร์ครับส่งไปที่แบ็คข้างซ้ายโยนฝั่งข้างขวามาแอนดิวสกัดออกมาเตะตะกุนต่อ มันเดินทำไม เห็นไหมครับมาแล้วครับผม มาแล้ว จ้า ต้องให้ยังไงครับถ่ายรูปให้ยังไงเดี๋ยวยก
โอ้ย
มา
เดี๋ยวได้
โอ้ค่าอะไรสดอยู่ มาเร็วครับ
อย่าพึ่งอ่ะอย่าพึ่ง ถ่ายรูปก่อน
น้องมาช่วยไอ้นะ
เขาไปยังไงบ้างก่อน
เขาได้เวลา
เดี๋ยว
สามรอบคุณเรื่องนี่
สามรอบ เอาน้องดูแลในเด้อกันเด้อ
คนเนี่ยซอยกันเด้อ
เอาไป ไว้นี่แล้วไว้นี่ แล้วก็มาแล้วครับน้ำดื่ม <laughs> หมันครับ สวัสดีคน 2,200 user ด้วยนะครับ แอนดิวครับว่าไงแอนดิวลากบอลมาที่ปีกซ้ายไขว้ขึ้นแล้วเตะตะกุนต่อเกี่ยวมาปุ๊บมองซ้ายมองขวามีพวกครับโยนเข้าไปออฟสเตทฟัดโอ้โหเสื้อทำไมหลากสี จากทีมไหนเป็นทีมไหนเด้อบาทนี่เอา ถือกดึงหูครับลูกนี้ ถือกดึงหู <laughs> สั่งแล้วมาไวมาก จะของไผ่บุได้เนี่ย <coughs> ขออนุญาตด้วยครับคนที่ทักแชทส่วนตัวมาถามว่ามีเตะไม่เตะผมขออนุญาตไม่ตอบนะครับต่อไปนี้ อภิสรได้บอลนะครับ กดใจเท่าไหร่ดีนะวันนี้ สังเกตลูกชิ้นไส้กรอก น่าทานอร่อยใช่ครับ น่าทานมาก เอ้ย ขออนุญาตดื่มน้ำกันนะครับผม ต่อไปเลยจะได้มีน้ำกินแมน ต่อไปแล้วครับ เนี่ยครับขอบคุณพี่ FC ด้วยเนี่ยครับ ส่งน้ำมาให้ พวกเราได้ทานกันนะครับ โอ้ย นะครับมาชมฟุตบอลกันต่อลูกนี้ ทีมท่าขามครับท่าขามมาสั่นฟาร์มซิลิเวล โยนไปครับฟาร์มซิลิเวล เตะตะกุลต่อพักอกลงมาลูกนี้ ชิงไปที่นุกเอาบอลลง เตะก่อนต่อวิ่งตัดไปครับ โดนจิ้มออกไปครับลูกนี้ ไผ่เสือเขียวๆ ทีมงานของคุณพ่อสมจิตครับ ลูกนี้ว่าไงแอนดิว เบิร์ดก่อนชนะแอนดิว เตะกุนต่อไม่ทันครับลูกนี้ อุ้ยลูกสายด้วยครับ พอมงคลเตะออกมา ติดหลังคา ยุงสนามนี้ไม่มีครับ แปลกเหมือนกันครับแต่สนามนู้นอ่ะยุงเยอะมาก อยู่ติดกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบด้วยนะครับ ตัวการ์ตูนกับพี่อะไรนี่ ระวังยุงกัดยุงบกัดเด้อมือนี่ กาว่าสีบ่มาไล่แล้วมือนี่เขาตั้งฉายาให้แล้วเอาให้มันแล้วซะไปไล่ก็ไปไล่อะนะ กะว่าสีนอนคักๆแล้วมือนี่ เมื่อคืนนี่ก็ซ้อมดึก
เห็น เห็นเมนอยู่เด้ขอบคุณพี่ก็บ่มีพี่ก็บ่ได้เบิ่งเด้เพิ่นว่าน่ะ
ไอ้บ่มามันก็โทรเอิ้นจังซี่แหละ
ผมนึกว่าสิบ่พากันมาซั่นติเห็นแต่เตะเอ้า
มาแม่มาไล่สดมาไล่สด ก็เลยได้มาคือ
อ่อน
โอ้โหลูกนี้ เป็นประตูครับ ลูกยิงจากนุกธนดล เล็กหล่อร้อยล้านเล็กร้อยล้านเอา แล้วแต่เลยนะครับเอาที่สบายใจ บัดนี้ข่อยอยู่ผู้เดียวไล่กับมานี่นะเวลาไล่ขายงานนะ เวลาไล่เชิญชวนมาดูคอนเสิร์ตก็ มาเบิ่งข่อยหลายๆเนี่ยแบบ ไม่มาดูก็ซื้อคอนซื้ออะไรมาดูไปให้กำลังใจด้วยไม่ใช่มีแค่ผมหรอกก็ คนอื่นด้วยนะครับน้องๆหลายคนด้วยวันที่4นี้ แล้วก็เดือนนี้นะครับ มีทั้งมวยทะเลมีทั้ง การแข่งขันมวยทะเลต่อยมวยทะเลแล้วก็มีการแข่งบาสเกตบอลด้วยนะครับ อันนี้ชมฟรีชมฟรีเขาก็ เป็นอยู่ในเพจของบ้านสิงห์นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยแต่กำหนดการวันที่นั้นผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับรายละเอียดแต่ที่แน่ๆมีแน่นอนครับ คือแผนงานออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าผมเองจำไม่ได้ เวลาคอนก็อยู่ในกลุ่มสตรีมปิดนะครับบัตรราคาไม่แพงครับ250 บาทก็ฝากเข้ามาอุดหนุนด้วย รอในกลุ่มครับยินดีครับผมเจอกันทุกคนตั้งใจซ้อมมากเลย พรุ่งนี้ก็นุก ปายก็จะไปร่วมซ้อมด้วยนะครับ มีเต้นร้องเต้น ครบรสชาติเลยนะครับ <coughs> รอหน้าจอครับยินดีจ้ะ <coughs> ขอบคุณพี่อรไทย ที่ส่งลูกบอลด้วยนะครับรอในกลุ่มแล้วยินดีครับผม ดีใจเด้อคนเขามาเบิ่งหลายๆดีใจพวกเราก็ดีใจนะครับถ้าคนดูเยอะๆคอนหน้าก็จะได้เกิดขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับผม ก็ถือว่าให้โอกาสน้องๆครับแบบ อย่างผมอย่างเงี้ยคนที่ไม่ค่อยมีงานนะครับช่วงคอนเสิร์ต ที่ค่ายจัดก็ จะได้มีโอกาสได้ขึ้น วัดฝีมือ ฝึกประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับก็อาศัยจังหวะนี้ถ้าส่วนมากคนที่ไม่มีงานนอกนะครับก็ อาศัยขึ้นคอนค่าย ก็พอได้เงินครับเล็กน้อย พอประทังชีพไป พี่สิงห์กลับไปถึงหรือยังพี่สิงห์ตอนผมเช็คประมาณ 6 โมงเย็นอยู่สระบุรีนะครับ อันนี้ก็น่าจะถึงแถวโคราช มันก็ออกมาจากโคราชแล้วแหละ น่าจะอยู่แถวประทายนะครับ ที่สี่ก็มี featuring กับนุกธนดลด้วยนะครับสำหรับผม ท่อนไหนยากๆให้นุกไปลองเลย ท่อนง่ายๆเราเก็บไว้ร้องเอง เพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบน้อง เฮ้ยระวังหัวส้นกัน ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับผู้ชายคนนี้เต้ตระกูลตอนะครับผม มีแต่ทำให้เสียใจนะครับ เรื่องผิดหวังนี่ไม่ค่อยมี ยิงลูกนี้ ข้ามคานนะครับ ว้าวขอบคุณพี่ ชลิตา วงแปลกด้วยนะครับ น้องนุกเก็บตัวซ้อมมวยใช่ครับเริ่มแล้วครับหลังอย่างนี้แหละหลังจากคอนวันที่4นี่แหละครับ ก็จะเริ่มซ้อมมาแล้ว ผมก็จะไปซ้อมเหมือนกันนั่นแหละ ซ้อมแบบไม่ต่อยนะซ้อมออกกำลังกาย น้องเล็กฝากบอกบอสหน่อยนะคะ อยากดูละครบ้านสิงห์แล้วสนุกดี ละครเรื่องอะไรครับ <coughs> อยากเห็นพี่เล็กดันพื้น5 ครั้ง เป็นบ้าติ ผู้ใดสิไปดันพื้น
ถือกล้องให้ได้นะครับ
อยู่ซื่อใครสิไปดันพื้นแต่แล่นเขาก็ยังเอาตัวรอด ยังเอาตัวรอดยากล่ะ เตะคุณต่อ พูดหลงเสียงนกหวีดครับสนามนู้นเป่าหมดเวลาครับ จัดให้เบิ่งแน่โอ้ย ครับซูมซูมซูมนักมวยครับซูมนักมวย ได้เห็นโคตะกับบัวขาวไหมครับคู่มวยนุกธนดลกับ ที่จะไปต่อยเดือนตุลาหรือพฤศจิกาโคตะกับบัวขาววันนั้นนั่งดูบัวขาวกับโคตะ นุกบอกนี่แหละจังซี่แหละคอยสิตีแบบนี้เลยเหรอ ก็เลยเล่นมุกตีแบบบัวขาวบอแบบโคตะโห <laughs> โดนน็อกยก3ปั่นจิ้งหรีดให้ดูหน่อย เดี๋ยวรอหมดเวลาก่อนนะครับเดี๋ยวผมหาคนปั่นให้ดูนะครับ ไม่ยากดอก ช้าปั่นจิ้งหรีดซื่อๆดันพื้นซื่อๆ น้องผมทำให้ได้ เข้าใจแล้วนะคะขอบคุณครับ นี่พี่อะไรนี่ TTYT เห็นทุกไลฟ์เลยนะครับพี่คนนี้ ติดตามอย่างแน่นเหนียวมากนุกธนดลได้บอลมาเลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงขึ้นมาปล่อยทำแม่ปล่อยให้เขายิงเนี่ยกันละ <laughs> ล็อกมาครับลูกนี้ออฟสเตทฟาดยืนรออยู่ด้านหลังไม่ผ่านครับออกข้างไปครับลูกนี้ สิงห์มิวสิกเป็นคนถ่ายเตะออกมาเอนภัทรปุ๊บ เอาเกือบเป็นเขาถ้าตรงกรอบลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับ ประตูวูบครับ เส้นทางที่หายไปครับ GPS ไม่มีสัญญาณนะครับลูกนี้โยนมาพี่สอนมงเข้าไปคอเกือบเคล็ดครับลูกนี้ โยนแหงแท้ นุกเดาะขึ้นมา งัดไปสอนเตะครับระวังนะครับ
โอ้
กระดูกล้วนๆเลยนะครับตัวนี้ ปะทะเข้าไปนี่มีเจ็บคิงนะครับเอ้ยอันนี้ก็เอาพุงล้วนๆเหมือนกันครับดังตุ๊บ <laughs> แอนดิว บางทีไลฟ์ก็เหมือนไม่แจ้งเตือนครับมันไม่ค่อยได้ไลฟ์ทุกวันครับผม เมื่อกี้ถามนุกว่าวันที่18ซ้อมใหญ่ วันที่19รับหรืออีหยังเนี่ยละลืมอีกแล้วครับผมสมองผมไม่จำเลยช่วงนี้ผมจำแต่เนื้อเพลงครับ คอนวันที่4นี่คือ โปรดิวเซอร์เลือกเพลงให้หมด ทุกเพลงเลยนะครับ คือเอาง่ายๆร้องไม่ได้สักเพลงอ่ะแล้วก็ไปจำเนื้อเอา แล้วก็ ไม่มีเนื้อให้ดูเหมือนเดิมแล้วนะครับจำล้วนๆคราวนี้สมองเบลอ กันหมดแล้ว บางคนที่ได้อยู่แล้วก็รอดตัวไปครับแต่สำหรับผมมันบ่แมน มันได้แก่ไม่เบิด24อ๋อโอเคครับ24รับ น่าจะไปครับผมก็น่าจะไปรับ ปริญญาน้องนั่นแหละนี่ไขว้ขายิงธรรมดาโลกไม่จำครับยิงแบบนี้โลกด่า <coughs> มากเราได้นามเขา 24รับ น่าจะแม่นละ ไปลงเลยเด้อ ออฟเซตฟัดครับผม มาขายงานไหนเนี่ยมันอีซี่นี่แม่